ครับทุกท่านเข้ามาจะเข้ามาถ่ายรูปภาพ เป็นที่ระลึกก็เข้ามานะครับรักณพยูนครับ ให้ทุกท่านเข้ามาถ่ายรูปถ่ายอะไรกับครอบครัวได้นะครับหรือมีน้องๆหนูๆมีลูกมีหลานที่จะเอามาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกไว้ก็ได้นะครับทางพยูนเรา ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้ามาสู่งานสตรีทฟู้ด ครับผม ค่ำคืนนี้ก็มีงาน ที่ให้ทุกๆท่านได้รับชมรับดูกัน ดูนะครับ สถานที่ตรงนี้ เห็นแล้วก็ FC บ้านสางมัตพุทธหนองแฟบพาราก็รู้จักนะครับ เข้ามาก็จะได้พากันเข้ามาเที่ยวเข้ามาในจุดนี้แหละครับ ครับเป็นวงดนตรี ที่เล่น เพื่อ หมาแมวนะครับเพื่อสุนัขจรจัดและเพื่อสัตว์พิการเป็นวงดนตรีที่เล่นเพื่อหมาแมวนะครับ ทุกท่านร่วมบริจาคได้เลยนะครับ เข้ามาร่วมบริจาคกันได้เลยนะครับเพราะว่าเป็นงานของเราเป็นงานขอเชิญร่วมบริจาคและอาหารเพื่อสุนัขและ แมวจรจัดและสัตว์พิการนะครับ รวมถึงการช่วยเหลือดูแลสุนัขขาดโอกาสนะครับผม นี้ก็ถือว่าคนเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ทุกท่านเข้ามาก็ บางท่านก็กลับแล้วบางท่านก็กำลังเดินเข้ามาในงานนะครับ ขอเชิญชวนทุกท่านเข้ามาเลยนะครับงานสตรีทฟู้ดของเรา จะมีเรื่อยๆนะครับ เดือนหน้าก็จะมีอีกครับ เดือนนี้ก็มีเดือนหน้าก็จะมีอีกครับมีไปเรื่อยๆ มีไปเรื่อยๆจนกว่าจะไม่มีคนมาเที่ยวจนกว่าจะไม่มีใครมาซื้อของถึงจะยกเลิกนะครับ ตอนนี้ก็เรามา ดูกันเรื่อยๆครับถ้าทุกท่านยังให้ความสนใจยังให้ ความตอบรับอย่างดีแล้วทาง พยูนของเราก็ สงสัยจะได้จัดขึ้นไปเรื่อยๆครับผม ถ้าได้รับความตอบรับจาก ทุกๆท่าน ทุกๆคนที่เข้ามา ในวันนี้ก็ แม่ค้าของเราจะอยู่ได้ก็เพราะทุกๆท่านเข้ามาอุดหนุนนะครับ ถ้าทุกๆท่านไม่ได้เข้ามาอุดหนุนพวกเราก็อยู่ไม่ได้ ถึงวาระนั้นก็ต้องยกเลิกโดยปริยาย ครับผม น้องจากโรงเรียนบ้านฉางนะครับ ครับจากโรงเรียนบ้านฉางน้องๆจากโรงเรียนบ้านฉางครับผม โรงเรียนบ้านฉางกาญจนานุกูลขอเชิญร่วมบริจาคนะครับ เงินสมทบทำทางห้องสมุดนะครับ เพื่อน้องๆเยาวชนนักศึกษาทุกท่านทุกคนนะครับ นี่ก็คือมาจากโรงเรียนบ้านฉางกาญจนานุกูลนะครับ
อยากจะร้อง ดังๆพูดให้ใครต่อใครที่เธอ รักฉัน
ครับ
อยากจะร้องดัง
น้องๆ ก็มีความสามารถ
คำที่เธอบอกกันว่ารักมากมา
นำเงิน สมทบทางห้องสมุดของโรงเรียนบ้านฉาง
ย ฉันจะร้องจะร้อง
เพื่อทุนการศึกษาของ น้องๆนะ
ต้องใช้สมาธิขั้นสูงอ่ะ
ไม่ได้จำกัดราคานะครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ เพื่อทุนการศึกษาครับผม ปั้นลูกโป่งให้เป็น ของเล่นเด็กๆครับ เด็กๆชอบครับผม ดูนะครับ เท่าไหร่ก็ได้ครับ ไม่จำกัดว่า 20 30 40 เพื่อทุนการศึกษาของน้องๆเขานะครับ เพราะน้องเขามีความสามารถครับ ดูครับ ดูการทำครับผม โอเค กุหลาบอย่างสวยนะครับกุหลาบ เดินเข้ามาหน้างานปั๊บจะทำให้เห็นสวนกุหลาบก่อนนะครับ ราคาก็ย่อมเยานะครับทุกท่านเข้ามาถามแม่ค้าได้เลยนะครับ
ชวนชมค่ะ
เดินเลยครับได้เลยครับ ครับพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่งนะครับ ทุกท่านอยากจะได้ดอกไม้ที่จะไปประดับไว้หน้าบ้านหรือว่า จะไปประดับไว้ ทางเข้าบ้านก็สวยงามนะครับ ท่านไหนที่ต้องการเข้ามา ซื้อกับแม่ค้าได้เลยนะครับ อย่างนี้ขายยังไงครับเนี่ยอย่างนี้
ต้นละ100กับ150ค่ะ
ต้นละ100กับ150ดูตามสภาพเนาะอย่างถ้าสวยก็150หรือว่า
อยู่ที่กระถางค่ะ
หรืออยู่ที่กระถางเนาะ โอเคอยู่ที่กระถางนะครับ FC ทุกท่านอยากจะได้เข้ามาสอบถามแม่ค้าได้เลยนะครับ อีกคืนหนึ่งนะครับพรุ่งนี้อีกคืนหนึ่ง ครับสำหรับคน ที่ ชอบสวยงามนะครับต้นไม้ หนุ่มๆสาวๆหรือว่า คนที่มีอายุหน่อยถ้ามีต้นไม้ไว้ในบ้านแล้วก็จะสบายใจนะครับผม ครับทุกท่านเข้ามาเที่ยวก็ จะมีความสุขครับเพราะว่ามี น้องๆ ที่อปพรรักษาความปลอดภัยให้เรา ได้มาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุข ครับผมและก็มีเจ้าหน้าที่ ตำรวจด้วยนะครับมาจากสภ.บ้านฉางที่จะมาดูแลความปลอดภัยให้ทุกท่านได้มาเที่ยวงานในค่ำคืนนี้อย่างปลอดภัยครับผม ค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านเที่ยวงานอย่างมีความสุขนะครับผม